โอ้โหดูฮะชวนชมฮะชวนชมสีสวยๆนะเป็น ชวนชมแฟนซีของร้านคุณกิ๊กเนี่ยวันนี้มาฮะมาแล้วนะ ไม่มีราคาร้อยแล้วตอนนี้มีราคากระถางใหญ่หน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าราคากันเท่าไหร่
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมชวนชมสีสวยๆนะที่ร้านคุณกิ๊กวันนี้มาน้อยฮะมาไม่กี่กระถางเองนะมีกระถางชุดละ หนึ่งร้อยแปดสิบนะนี่กระถางเล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะแล้วก็กระถางสองร้อยห้าสิบกระถางใหญ่ นะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยโหดูดอกเนี้ย เนี่ยกระถางหนึ่งร้อยแปดสิบด้วย โอ้โหเห็นดอกก็ชื่นใจละ นะ ชุดนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยสีออกส้มๆชมพูโอ้โหแซมกันสวยฮะสี เนี่ยกำลังตุมๆก็มีนะ ส่วนตัวนี้ดอกสีชมพู เรื่อๆนะเนี่ย แซมสีเนี่ยโอ้สวยมากสวย สวยจริงๆ ดอกออกขาวๆเหลืองๆชมพูเหลืองๆนิดนึงนี่ก็สวยนะเนี่ย เนี่ย อันนี้กระถางใหญ่นะกระถางใหญ่ราคาสองร้อยห้าสิบ เนี่ยตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะ ส่วนตัวโน้น แดงๆนะ อันนั้นก็สองร้อยห้าสิบ หาก็รีบมากันนะเพราะว่า นี่ น้าเล็กถ่ายให้ดูตั้งแต่เช้าเลยนะเพราะถ้าเกิดใครมาช้าก็คิดว่าคงไม่ทันแล้วแหละ ไม้สวยมากเลย นี่ฮะ ชวนชมสีสวยๆนะเป็นชวนชมแฟนซีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกับสองร้อยห้าสิบฮะรีบมาดูกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ